ตายแล้วเนื้อกูจะเดินได้ไหมเนี่ย
เอาไปชดเปล่าวะ
เฮ้ยก๊อปคืนไปก่อนเลยไหม
กินนอกสถานที่
ไม่เป็นไรเรารับผิดชอบได้
กิน
พี่ก๊อฟว่ากินเก่ง
เนื้อย่าง
ไอ้กอฟมึงไม่ต้องตักหาแล้วนะ
เนื้อย่างเนย
นี่อาไก่นี่ให้ถ่ายนี่ตั้งนี่
เอามาอย่างละ10
เนื้อย่างเนยดู
ใครสั่งวะใช่ป่ะหรอ
เดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ไป ดูที่ไหนผัวกูดิ เอาเดี๋ยวเอามาเลยตอนเอากระโดดมาเลย
เห็นเนื้อไหม อ๋อเห็น
เอาไปผัดไว้กลัว
เห็นเนื้อ
ไม่เป็นไรอ่ะไม่ต้องห่วง
เนื้อ
เนื้อย่าง
เราเอามาอย่างละ10
เอามาอย่างละ 10
ปากพ่อ
เอาเดี๋ยว
ปากเรา
ไอ้โดต้องกลัวเนื้อขึ้นมาทันที
เนื้อย่าง
ไม่ร้อนไปเลยไง
จากเนื้อไม่ดูเลย
เดี๋ยวจะกินให้ดูเนี้ย
เอาไข่ลงไหม
10ถาด
ลงแล้วอ่ะ
เฉพาะเนื้อ
เอาจริงตอนนี้เขายกมาเมื่อกี้มีแต่คนมอง
เออมองทั้งโต๊ะเลย
ขอยกมองกันเต็มเลยอ่ะ
กินให้ดูเยอะมากเลยเหรอคนมอง
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
โอ้โห
ไปอย่างละ10 30มันไม่มองเลยไง
เออ10 ถาด
อดอยากก็ชักมา
อดอยากกินเยอะ
ถ้าหนูเปิดบุฟเฟ่ต์นะหนูจะขอ
คือพวกกูไม่เดินเข้าไปแล้วห้องนั้นอ่ะกูจบตรงนี้แล้ว
วางได้ป่ะ
ถ้าหนูเปิดบุฟเฟ่ต์หนูจะขอเจ้าที่มาได้ป่ะขอให้เจอลูกค้าอิ่มไวๆแล้วอย่าจะ
เอาไปไว้ฝั่งนู้นให้
นัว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 
ยังเราจะเจ็บ ห้ามเจออย่างนี้นะบอกเจ้าที่เจ้าทางพอจะเข้ามาฉีกออกมาลงฉีกออก
โอ้มันร้อนอ่ะ กินเยอะๆมันจะไม่ต้องร้อน
นี่ของใคร
อื
ก่อนเอา
ม อืม
เอาอะไร
ว่ากูจะถ่ายรูปทำไปดงไม่ต้องทำแล้วเพราะเมียกูไปแล้วเรียบร้อย
เนี่ยจะได้วาง
โอเค
หมูไม่ตาย อ๋อหมูเด้งเหรอ ประตูเราได้เหรอ
อืม หอมมากดูควันขึ้นเลยอืม
มันกินในกระทะเลยเหรอ
ของเด็ด
อืม อืม
เอาเข้าปากของกันนะ มันจะหล่น
นี่ตับมันต้องกินตอนนี้ ตับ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 
อย่ากินผักเศร้าไว้พอ
นี่ตับต้องกินแบบนี้
ฮัลโหลอย่าลืมนะมีเนื้อนะ
ฮะ
มันมีเนื้ออยู่นะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ดีนะกูไม่ตักหมูมาเต็มกราฟเลย
กูได้ตับแล้วกูพอใจแล้ว กูสาแก่ใจกูแล้ว
มายกเนื้อมาหน่อยสิลูก
จัดไปครับ
บอกว่าไปเปลี่ยนจากเตาถ่านเป็นเตาแก๊สได้ไหมเนี่ย ต้นเนี่ย
ไม่ได้หรอ
อืมไม่เท่าไหร่หรอกจริง
ไม่ดับหรอมั้ง
โดนไม่กี่ดอกหรอกอย่างนั้นนะ
บอกน้อง น้องน้องอย่าเพิ่งเก็บนะ